ในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจาก SV League วอลเลย์บอลชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น
ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมงานในวันนี้ ทุกท่านคงทราบกันดีว่าวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ นอกจากนั้นงานในครั้งนี้ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กันยายน เดียวของการแข่งขัน ดังนั้นโปรดอดใจรอกันหน่อยนะครับ
このプレーを間近で感じていただければ幸いです。
ช่วงที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณทาง SV League ที่ได้เปิดโอกาสในการแข่งขันผ่านสโมสรต่างๆนะครับทำให้ได้รับประสบการณ์ที่ดี มี คุณภาพชีวิตที่ดีเอามาใช้ประโยชน์ในการพัฒนากีฬา ทีมชาติของไทยเรานะครับเรา
เอาล่ะแน่นอนนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาพบ3ตำแหน่งเซตเตอร์มิสเตอร์ชุนซุเกะ นากามูระขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
力を出し切れるように頑張りたいなというふうに思っています。
ก็คือในสถานะ ท่านค่ะคุณยูจินิชิดะค่ะ นิชิดะ選手お願いします。
はい、今シーズンから僕はキャプテンとして、大阪ブルテオンで戦うんですけど、そんなますし、改めてその力をいただきに、試合をしたいなというふうに。
新しいファンとか地元企業とのつながりとかもできたらいい。
ในแมตช์ที่ 2 ค่ะ ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ทีมเทเรแอโรกิสุค่ะ พบกับทีมสโมสรวอลเลย์พิษณุโลกซีซีควอนบีมากันที่วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนค่ะ แมตช์แรกนะคะบ่ายโมงทีมโอซากะอุเทออนคอนบีพบกับทีมเทเรเอโรควอนเอ เอาล่ะเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าสักครู่หนึ่งนะคะที่สื่อมวลชนได้ภาพเรียบร้อยนะคะ มีท่านใดมีคำถามนะคะชูมือขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานี่เลยวางใจได้ค่ะเรามีคุณดาวอยู่กับเราเนี่ยถามเป็นภาษาไทยได้ค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะด้านโน้น
やっぱり気持ち的にも非常に難しい部分もありますけど、でも僕たちっていうのは常に前に進まないといけないスポーツ選手であるので、その中で、自分たちがやってきたことに対して常に自信を持ち続けるっていうのが、メンタル。
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องพยายามต่อไปไปเรื่อยๆ ไม่ยอมแพ้ครับ
โอ้โหนะคะเขาเรียกว่าสู้ไม่ถอยเนาะ เรามี ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะ คนมา